สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเบียร์ ฟองฟอดนะครับ วันนี้จะพามาดู แห้วหมูนะครับ ต้นแห้วหมูที่หายากนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ
คติความเชื่อ
นี่ครับต้นแห้วหมูนะครับ
ในเรื่องของบุญ
ตอนนี้หาดูยากนะครับ
ของชาวพุทธ
นี่ครับ จะเป็นแบบนี้
น่าจะมีส่วนสำคัญที่ ทำให้เกิดมีประเพณีก่อพระเจดีย์ทราย
เด็กๆอาจจะไม่รู้จักนะครับว่ามันคืออะไรต้นหญ้าแห้วหมู
เรื่องราวที่ปรากฏในคัมภีร์ทางศาสนาเรื่องต่างๆที่แพร่หลายออกอย่างมาก
จะมีนี่ครับ มีเม็ดมันอยู่ข้างล่างครับ สามารถเอามาปั่นหูได้นะครับต้นหญ้าแบบนี้
ก็คือเรื่อง มาลัยเถวัตถุ มาลัยเถวัตถุที่มีอิทธิพลต่อความเชื่อของชาวล้านนา
นี่ครับ นี่ครับ
ในเรื่องของนรกสวรรค์
นี่ครับคือเม็ดนะครับ
เรื่องบาปบุญคุณโทษ เรื่องอานิสงส์ และพระศรีอริยเมตไตร
นี่ครับ
และเนื้อเรื่องตอนหนึ่ง ได้กล่าวถึงอานิสงส์ในการก่อ เจดีย์ทราย ของชายจิตตะ
แค่ปอกแบบนี้ครับ ก็สามารถเอามาปั่นหูได้นะครับ
มีเนื้อหาที่มีความลึกซึ้ง